สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอังคารที่ 17 มิถุนายนอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญกลับมาสนั่นเมืองกันที่รังสิตสัปดาห์ที่ผ่านมาสัญจรไปที่จังหวัดชลบุรีนะสนั่นเมืองจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้กลับมาที่รังสิตเหมือนเดิมมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญวันนี้นะอังคารที่ 17 มิถุนายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิม 2 ช่องทางในการติดตามนั่นก็คือช่อง 24 2 for you นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันของพายทีวีนะครับ เสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยรังสิต เวลา 18 นาฬิกาเปิดหัวความมันคู่แรกมาเชี่ยวชาญวอุรชา นะเจอกับเจริญบุญเล็กบุญลานนามวยไทยหรือว่าพันทองยิม ทางด้านของเชี่ยวชาญเป็นคนเดียวที่ยังเกิดไม่ได้เพชรมรกตอย่างที่ผมบอกไปแล้วเพชรมรกตต่อยอยู่ในพลังใหม่เกิดได้แล้วนะครับวันก่อนชนะน็อกที่ตะวันนา สมิงเดชก็เกิดได้แล้วเหลือเชี่ยวชาญแหละวันนี้จะเกิดได้หรือไม่ได้เชี่ยวชาญผลงานที่ผ่านมาไม่มี นะยังไม่ชนะใครแต่ว่าต่อยตัวดีๆมาทั้งนั้นแหละอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับพวกนี้ กระดูกมวยไม่เยอะ แต่ว่า ต่อยตัวเก่งๆนะ จนเก่งเองอะ่ะเดี๋ยวก็เก่งเองแหละนะครับเชี่ยวชาญวออุระชาอยู่กับเสี่ยฟิลนะมวยซ้าย เหมือนกับสมิงเดชนั่นแหละ สองคนพี่น้องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเดินชนเดินขวานะครับถาดวลชวนทะเลาะ ดื้อดีหัวใจได้เพียงแต่ว่ากระดูกมวยมันไม่เยอะวันนี้ต่อยกับเจริญบุญเล็กพานทองยิมหรือว่าบุญลานนามวยไทยนะไอ้นี่ก็มวยขวาท้าดวลนะครับเตะเข่าในเหนียวเข่าในดี เตะเข่าในเหนียวเข่าในดีนะเจริญบุญเล็กเนี่ยเบอร์มวยเนี่ยจะไปลองทางด้านของเชี่ยวชาญ เจริญบุญเล็กผลงาน4ไฟที่ผ่านมาล่าสุดชนะ2แพ้2ของอาจารย์บุญเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากมาดามเชอแล้วก็ลองเบียร์นะครับคู่นี้ขวากับซ้ายซ้ายกับขวานะครับขวากับซ้ายซ้ายกับขวาท้าดวลชวนทะเลาะเหมือนกันทรงคล้ายๆกันเลยนะแล้วเดินเหมือนกันเปิดเกมเหมือนกันนะครับ ท้าดวลชวนทะเลาะวัดกันที่วงใน วัดกันที่วงในนะครับ วันเนี้ย ในใจผมเนี่ยผมว่าเชี่ยวชาญต้องเกิดแล้วล่ะต้องเกิดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเชี่ยวชาญต้องเตะตั้งขวางคายได้นะ เชี่ยวชาญเนี่ยต้องตั้งขวางคายได้นะครับวันนี้คู่แรกไปทางด้านของเชี่ยวชาญต้องเกิด แล้วก็ตัวที่2เหมือนกันคู่ที่2ของวันนี้นะ สิงห์ชุมพลกับแบงค์แสน กระดูกมวยเนี่ยผมบอกให้เลยว่าคนละเรื่องเลยสิงห์ชุมพลนอนวัดยิมสมัยก่อนก็ตัวท็อปหัวแถวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆร่างกายมันไม่เหมือนเดิมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เกิดอะไรขึ้นล่าสุดเนี่ยโดนในเสือสองเล นะ ขย่มน็อกเลยที่ราชดำเนิน15 พฤษภาคมที่ผ่านมา รุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีนะเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆอยู่ที่ร่างกายฟอร์มนี่ตกน่าใจหายเลยทางด้านของสิงห์ชุมพล นะเก๋าเกมกระดูกดีแต่ฟอร์มหล่นลงมาแต่เข่าในเหนียวเลยเมื่อก่อนเข่าในนี่เหนียวนึบเลย เพราะผมดูเด็กคนนี้มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่30กว่ากิโลนะทางด้านของสิงห์ชุมพลมวยขวาอาวุธครบเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งแข้งขวาหมัดขวาศอกขวาวันนี้ต่อยกับแบงค์แสนกอวุฒิชัย ต่อยกับแบงค์แสนกอวุฒิชัยแบงค์แสนล่าสุดชนะน็อกเชี่ยวชาญมานะ แต่ว่าต่อยเชี่ยวชาญกับสิงห์ชุมพลเนี่ยผมบอกให้สิงห์ชุมพลเขี้ยวกว่าเยอะ เขี้ยวกว่าเยอะนะ แบงค์แสนมวยขวาจังหวะแข้งขวาแน่นๆเลยจังหวะแข้งขวาแน่นๆนอกอาจจะได้แต่วันนี้วงในจะเป็นยังไงผมไปทางด้านของสิงห์ชุมพลตัวที่2นะครับแล้วก็เพชรอนุรักษ์กับเพชรพนา เพชรอนุรักษ์นะ เพชรอนุรักษ์ เพชรประดับมวยไทย ลูกศิษย์ของลูกต้นทองบรรจิตอาจารย์มนาเก่งเพชรอนุรักษ์ ซ้ายได้ขวาดีนะครับซ้ายได้ขวาดีจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับขวาได้ซ้ายดีมีทั้งนอกมีทั้งในเลยเตะเข่าในดีนะครับต้นจะยืนเป็นมวยจังหวะ วันนี้เจอกับเพชรพนาสอคงกระพันเพชรพนาเตี้ยล่ำเตี้ยตันอย่างหนาเตะขาลงท้องเพชรพนาเปิดมาไปลองต้นลองไปก่อน ต้นลองไปก่อนแต่เพชรพนาต้องเร่งนะต้องรีบเลยนะ จะเอื่อยเฉื่อยไม่ได้นะครับจะไปต่อยลอยตามลมไม่ได้เพชรพนาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักแรงนะครับ เตะขา นั่นคือเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะครับเตะขาเจาะยางนะครับทีเด็ดเลยอยู่ที่เตะขาเจาะยางลองมาก่อนเพชรพนาต้นได้ลุ้นนะครับเปิดเป็นลองด้วยนะครับลองได้ลองได้นะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกซุปเปอร์บอลกับดีแม็ก ซุปเปอร์บอลทีเด็ดทุกสำนัก ส่วนตัวผมนะลองทางด้านของดีแม็กลองมาเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวได้น้ำเพราะอะไรซุปเปอร์บอล นะมวยขวา เตะเข่าในเหนียวนึบแต่ว่าช่วงหลังๆก็ชนะกุมารดำนู้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนหน้านั้นพลิกแพ้ทางด้านของสิงห์แพ้ขาดด้วยแล้ววันนี้ต่อกับดีแม็กดีแม็กมวยซ้ายครบเครื่องหลากหลายอาวุธเยอะนะครับดีแม็กมวยซ้ายครบเครื่องหลากหลายอาวุธเยอะ ล่าสุดชนะน็อกทางด้านของพันพยัคฆ์วันนั้นมันเตะจนยอมเลยลองทางด้านของดีแม็กมาคู่เอกของวันนี้นะมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญที่รังสิตส่วนรอบที่2นะอัจฉริยะ ยอดทีภพ นะครับแล้วก็ทูบทอง อัจฉริยะยอดทีภพแล้วก็ทูบทองนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดครับสวัสดีครับ